จ่าชี้เป้าขยสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited วันนี้ผมจ่าแตงก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ สาม คู่ด้วยกันนะครับ ไปกันที่ศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าลีกรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายเกมเลกที่ สอง นะครับ ไปกันที่คู่ของยังบอยส์ครับพบกับสโลวานบาติสลาวาก่อนเริ่มเกมนี้ก็เป็นเจ้าถิ่นนะครับหนึ่งสกอร์ไม่ได้ไม่เสียต้องไปถึง สอง สกอร์ด้วยกันนะครับ ต้องบอกว่าผลงานภาพรวมของทั้ง สอง ทีมนั้นแตกต่างกันอยู่พอสมควรครับ ยังบอยส์นั้นค่อนข้างทำได้ดีกว่ามากมายเลยทีเดียวนะครับ ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น โดยที่ไม่แพ้ใครมา สาม เกมติดต่อกันนะครับ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่มีโปรแกรมลงสนามเกมลีกแต่อย่างใดนะครับ ได้พักร่างมาอย่างเต็มที่นะครับ เท่ากับว่าพวกเขานั้นก็ค่อนข้างจะได้เปรียบในจุดนี้อยู่มากมายเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับ สภาพความพร้อมก็สมบูรณ์มากมายเลยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับสำหรับทางฝั่งของเจ้าถิ่นอย่างยังบอยส์ครับ ส่วนผู้มาเยือนนะครับผมสโลวานบาติสลาวานะครับผลงานไม่ดีเลย ชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นจาก ห้า นัดหลังสุดทุกรายการนะครับเสมอ สอง แพ้ไป สอง เกมครับลงสนามเกมลีกนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะบุกไปทำได้เพียงแค่เสมอกับเซปรินมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าผลงานช่วงนี้ยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางแล้วก็ดูจะไม่มีความคงเส้นคงวาอีกต่างหากนะครับสำหรับทางฝั่งของผู้มาเยือนครับในแง่ของ Head to Head คู่นี้เป็นยังบอยส์ที่ดีกว่ามากมาย ชนะ สี่ จากการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดทุกรายการโดยที่สโลวานบาติสลาวาไม่สามารถเอาชนะได้เลยนะครับก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของสโลวานค่อนข้างจะย่ำแย่เหมือนกันนะครับในฟอร์มการเล่นแถมเมื่อสุดสัปดาห์เพิ่งจะลงสนามมาผิดกับกับฝั่งของยังบอยส์นะครับที่พวกเขานั้นดูจะมีความสด แล้วก็ต้องการที่จะไปเล่นรอบสุดท้ายให้ได้นั่นเองนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่ยังบอยส์ครับคิดว่า หนึ่ง สกอร์การันตีลุ้นเม็ดสองสบายๆครับไปกันที่คู่ของ เอฟ ซี เอส บี นะครับพบกับอเบอร์ดีนครับก่อนเริ่มเกมนี้ก็เป็นเจ้าถิ่น เอฟ ซี เอส บี นะครับหนึ่งสกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือครับต้องบอกว่าผลงานภาพรวมของทั้ง สอง ทีมไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับทั้งฝั่งผู้เจ้าถิ่นนะครับอย่าง เอฟ ซี เอส บี หรือว่าชื่อที่คุ้นเคยก็คือ Steaua Bucharest นั่นเองนะครับชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับจาก ห้า นัดหลังสุดทุกรายการเสมอ สอง แพ้ไป สอง เกม โดยที่เป็นการไม่แพ้ใครมานะครับสามเกมติดต่อกัน ลงสนามเกมลีกนัดล่าสุดพลาดท่าพ่ายแพ้แพ้คาบ้านต่ออาร์เจสมานะครับศูนย์ประตูต่อสองนะครับต้องบอกว่าผลงานในขณะนี้โดยเฉพาะเกมลีกนะครับพวกเขาไม่ชนะใครมา ห้า นัดติดต่อกันแล้วนั่นเองนะครับแม้ว่ายังทำผลงานได้ในฟุตบอลยุโรปได้ค่อนข้างจะดีก็ตามแต่นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าภาพรวมแล้วเนี่ยเป็นการเริ่มต้นซีซั่นฤดูกาลใหม่ที่ค่อนข้างย่ำแย่เลยก็ว่าได้นะครับส่วนฝากฝั่งของอเบอร์ดีนนะครับผลงานก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับเอาเกมอย่างเป็นทางการเพิ่งจะลงสนามเพียงแค่ สี่ เกมเท่านั้นชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้เพียงอาไป สอง เกมนะครับก็คือเป็นเกมลีกทั้ง สอง เกมต้นซีซั่นย่ำแย่ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับโดยที่เมื่อสุดสัปดาห์ไม่มีโปรแกรมลงสนามนะครับจุดนี้อาจจะเป็นจุดที่อเบอร์ดีนค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับที่พวกเขานั้นมีความสดในสภาพร่างกายพร้อมที่จะชนกับทางฝั่งของ เอฟ ซี เอส บี ในเกมค่ำคืนนี้ครับในแง่ของ Head to Head คู่นี้เจอกันไปเพียงแค่ นัดเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ต่อเกมนัดแรกที่สกอตแลนด์นั้นเสมอกันไป สอง ประตูต่อ สอง ครับต้องบอกว่าคู่นี้สูสีมากๆเลยก็ว่าได้นะครับแต่อย่างที่บอกไปว่าฟอร์มการเล่นของทั้งคู่ค่อนข้างที่จะย่ำแย่มีโอกาสที่จะเป็นหนังชีวิตสูงมากๆในเกมคู่นี้ครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่อเบอร์ดีนครับคิดว่าช่วง เก้าสิบ นาทีไม่แพ้ครับไปกันที่ศึกฟุตบอลยูเอฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับไปกันที่คู่ของเฟรดริกสตัดพบกับคริสตัล พาเลซครับก่อนเริ่มเกมนี้ก็เป็นคริสตัล พาเลซนั้นหนึ่งสกอร์เสียหายต้องไปถึงสองสกอร์ด้วยกันนะครับต้องบอกว่าผลงานภาพรวมนั้นค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอยู่พอสมควรครับเจ้าถิ่นย่ำแย่มากๆนะครับสะกดคำว่าชนะไม่เป็นมาสี่เกมติดต่อกันแบ่งเป็นเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ถึงสามเกมรวดนะครับลงสนามเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่มีโปรแกรมลงสนามเกมลีกแต่อย่างใดนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ในฟุตบอลยุโรปถ้วยใบเล็กกว่าถ้วยที่แล้วนะครับพวกเขาเพิ่งจะตกรอบมาจากในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าลีกแล้วก็แพ้อย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดนั่นเองนะครับสำหรับทีมจากนอร์เวย์ทีมนี้ส่วนคริสตัล พาเลซนะครับห้าเกมหลังสุดทุกรายการนับเพียงแค่สี่เกมก็พอแล้วทุกรายการนะครับแต่พวกเกมอย่างเป็นทางการนะครับก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะสองเสมอไปสองเกมครับลงสนามเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะเปิดบ้านเสมอกับคริสทางฝั่งของ Nottingham Forest ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผลการโดยภาพรวมของคริสตัล พาเลซทีมของโอลิเวอร์ กาสเนอร์ทีมนี้ก็ต้องบอกว่าเกมรับยังค่อนข้างจะยอดเยี่ยมแต่เกมรุกนั้นก็ยังค่อนข้างที่จะเป็นมีการตั้งคำถามอยู่นะครับเพราะว่ายังไม่สามารถยิงคู่แข่งได้กระจุยกระจายเท่าไหร่นั่นเองนะครับเนื่องจากว่าตั้งแต่เกมพรีเมียร์ลีกมาเป็นต้นมานะครับพวกเขาก็ยังยิงคู่แข่งได้ไม่เกินหนึ่งสกอร์แทบจะทุกเกมนั่นเองนะครับในแง่ของ Head to Head คู่นี้ก็เจอกันเพียงแค่นัดเดียวก็คือเลกแรกที่เจอกันนะครับพาเลซก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเข้าทางทางฝั่งของคริสตัล พาเลซนะครับเฟรดริกสตัดไม่มีอะไรจะเสียพวกเขาพร้อมบุกเต็มที่แล้วจะเข้าทางในเรื่องของเกมโต้กลับนะครับที่พาเลซนั้นทำค่อนข้างได้ค่อนอ่าได้อย่างยอดเยี่ยมนะนะในช่วงที่ผ่านมานั่นเองนะครับแต่ในคู่นี้เฉียดไปที่คริสตัล พาเลซครับคิดว่ามีดีพอที่จะบุกไปยิงได้สองสกอร์ครับสามตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงชอบเลยนะครับก็มียังบอยส์ครับมีอเบอร์ดีนและก็คริสตัล พาเลซครับขอบคุณทุกการติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก sub ทุกช่องทางออนไลน์ของ toonunited ด้วยนะครับแล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราที่ ไลน์ แอด แอดตูนสามสามผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ